อ่าตอนนี้มาถึงความหล่อระดับเกาหลีกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าสาวทั้งในเกาหลีและนอกเกาหลีได้ชื่นชอบเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นมีหนุ่มหล่อคนไหนติดโผบ้างค่ะ หลังจากที่รู้ผลโพลหนุ่มหล่อที่สุดในโลกของ ที ซี Candler ปีล่าสุดกันไปแล้วนะคะ ว่าตกเป็นของไปทักคนดาราในแบบหนุ่มคนดังจากประเทศเมียนมา วันนี้ก็มีอีกหนึ่งโผค่ะ นี่เป็นการโหวตจากชาวเน็ตเกาหลีใต้ในการเลือกไอดอล K-POP หนุ่มหล่อในดวงใจประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งโผนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานความหล่อสวยที่ปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาอีกด้วยค่ะ โดย สิบ อันดับไอดอล K-POP รูปหล่อในดวงใจของแฟนๆ นั้นเริ่มกันที่อันดับ สิบ เป็นของเจคจากวง N Hyphen นะคะอันดับที่ เก้า นั้นได้แก่จูยอนวง The Boys อันดับที่ แปด แทยงจากวง เอ็น ซี ที อันดับที่ เจ็ด ค่ะ เป็นฮยอนจินจาก Stray Kids และอันดับที่ หก ได้แก่อาซาฮิจากวง Treasure นะคะ มาถึง top ไฟว์ กันบ้างค่ะ ห้า อันดับแรกนั้นก็เริ่มที่จองกุกน้องเล็กจาก บี ที เอส นะคะ แล้วก็มาที่อันดับ สี่ ค่ะมินกิววง เซเว่นทีน อันดับที่ สาม ได้แก่ฮารุโตะอีกหนึ่ง member ชาวญี่ปุ่นจากบอยแบนด์มาแรง Treasure อันดับที่ สอง ได้แก่ V หรือว่าคิมแทฮยองจาก บี ที เอส นะคะ ซึ่งเคยคว้าแชมป์หนุ่มหล่อระดับโลกมาหลายสถาบัน และตามมาด้วยอันดับหนึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือชาอึนอู member หล่อเทพแห่งวง Astro เจ้าของสมญา Face Genius นั่นเอง Face Genius ใบหน้าอัจฉริยะอย่างเงี้ยหรอ เก๋เนาะ
ดีมากนะครับ
ฮะ